กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาสุขุสุคนมาสุหมองสุบอน
นั่งนี่ก่อน
ที่เข้ามาติดตามชมช่องรจนาสาวลาวเนาะพี่น้อง มื้อนี้ลงมาอยู่วัดพี่น้องเอ้ย ทีมงานเก่า เมื่อวานไปกินอยู่เพื่อนแม่ยายรองมื้อนี้ลงมากินอยู่วัดมัน ยาจ้ะ มีเมนูแกงหน่อไม้มัน ใครมีใจก็ตามมาพี่น้อง สบายดีป้อย
แกงหน่อไม้ สบายดีพี่น้องสุสุคนสุหมองสุบอนวันนี้ป้าอ้อยพามากินแกงหน่อไม้เด้อมื้อนี้เด้อ
อืมเออป้าเห็น
เมื่อวานนี่กินตำบักหุ่ง
แกงหน่อไม้ให้สร้างเห็ดวัดเนาะ
เห็นได้กันยัง
มื้อนี้สิแกงหน่อไม้แซ่บๆ
ยังแต่แกงบ่แซ่บ
เห็น น้ำมองเสือสุด
อ่าสิแกงแซ่บ
สบายดี บิ๊กเอ็ม
แกงหน่อไม้ใหญ่อันหม้อใหญ่นี่แกงหน่อไม้
สุดอี สุดอีลอยหันเดสุดอีลอยปกเมียนเลยนั่นน่ะ
พอตุกเขาก่อนป่ะ
อันนี้คือเมทละกำลังจากหน่อไม้
สบายดีพ่อแม่พี่น้องค่ะ
ติดเลยนะครับ
อันนั้นแม่ครัวประจำวัดอันนั้นนะ มาตลอด
คือแล้วจังหวัดทหารมาลงมาแม่แอนดาวบ่ แม่ครัว
ในหมองสุดอีแบมปกเมียนเด้อ
ใส่ชุดสีดำปุ๊บเนี่ย
แม่เฒ่าหอน กำลังดังไพ่อยู่พี่น้อง
ชุดโตเอ้ยมิวซื้อให้นั่น
เฮ็ดหยัง
กระเจรถเออกระเจรถ
ผู้หนึ่งถูกผู้หนึ่งจัก
เออ
อืม
มาสู้เอาลงไปมัน
ประมาณนี้
เมื่อวานนี่ก็แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็แกงหน่อไม้อีก
เออสร้าง สร้างเพิ่นว่าแซ่บแกงหน่อไม้เพิ่นมักแกงหน่อไม้
สร้างบ้านเฮานี่มักแกงหน่อไม้เนาะ
อาหารบ้านนอกเพิ่นว่ากินบ่เปิดบ่เบื่อ
เพิ่นสิเป็นด้วงบ่จักแล้วบัดนี้
ร่วงกระยามา
โอ้ก็ก็ก็ดากระเปียกบัดนี้นั่งอันนี้ สร้างก็บ่หลายคนดอก เฮ็ดเฮ็ดเพื่อพวกอันเขาเจ้ายามโควิดอยู่อันทางอันนั้นนำทางโรงเรียนนำ
จ้ะกูยังบ่กล้า
เก็บหัวนี่ ดันทุกหลงไหวว่าตีปากตับว่าที่บอก
หมอ
หมอนี่ยังที่ใหญ่
หมอสิแกงหน่อไม้
หมอแกงหน่อไม้เด้อเฮ้ยมื้อนี้
อันใหญ่ๆนี่นะ
แกงใส่หม้อดินได้มื้อนี้นะ
แม่น
อันมาแบบมาแบบย้อนยุคเพิ่นว่าแกงหน่อไม้มื้อนี้
มาแบบย้อนยุค
ย้อนยุคไปยุคสมัยสงครามโลกพี่น้อง
เออ
เฮานี่เกิดบ่ทัน
ผู้แป๊บข้าวกับไป สมัยจักรพรรดิ
เกิดบ่ทันพี่น้องเอ้ยแกงใส่หม้อ แกงใส่ไหเลยเนาะ
อูหมออู
หม้ออูบ่นี่
บ่แม่นไห
อูเนาะแกงใส่หม้ออูพี่น้อง
มีไข่แก้เบื่อเฮ็ดหอมบ่
ขี้ไข่แก่เผื่อ
ขี้ไข่บ่มีเฮาเฮาเฮาคัดออกเบิดเลย
และไข่อุไข่อุ
บ่ได้
เบื่อเฮ็ดเบื่อฮ้อนนั่นสิได้
โอ้ยบ่ได้แกงเฮ็ดเด้แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
ถ้าใครสนใจติดตามมาเด้ออยู่วัดน้องเต้เด้
แกงหน่อไม้ใส่หม้ออู
แกงหน่อไม้เสมออู โอ้
เอามา
จังกินน้อง
หุงข้าวพี่น้อง
อืมหุงข้าวเจ้าพี่น้อง
หุงข้าวกินกับแกงหน่อไม้
แซ่บแซ่บแซ่บมากินน้ำเด้อ
อืม
หมอหุงข้าว
หมอหุงข้าวพี่น้อง
เออ
ถอยถอยออกมาให้เบิ่งก่อนขนาดหมอหุงข้าว ไม่ใช่ไม่ใช่น้อยๆสองสิบ่สองมวยผู้บ่
สามเองว่ะ
สามบ่
เออ สองนี่บ่เบิด
เลิศเลอเพอร์เฟกต์ หมอหน่อไม้เฮาอันเดือดแล้วบ่เนาะ
กำลังเหาะนะคือจกเลย
จกเบิ่งเลย
ยังขาเป็นนัว
หมอหน่อไม้เฮาก็ยังบ่ทันได้พดพี่น้องพอดีพอดีคือสิประมาณดีพอดีกันกับหมอขาวหมอขาว
สีกันนะเดี๋ยวนางเด้อ น้ำเขาเบื่อ
อ่าเธอเอายังเอาลงอยู่นัวได้ป่อย
นัวนัวมันจะขม
นัวอยู่ได้ ผักคมนะ
อืมมันจะขมแต่ก่อนน้ำใหม่มันบ่ขมว่ะ
ฮะน้ำคมบ่
กำลังกำลังสิแกง
อืม
เออเท้า
ข้าวกับชีเขียวๆอ่ะติ
อีกอีกแกงหน่อไม้ก็คักแล้วเธอ
บ่
แกงเท่านะ
อุ้ยบอกไป
แกงหน่อไม้พอดีเลยจ้ะ
เนี่ยจะจบ
บอกไปจะถีบสุเดน
กินดิบ
อ้าวมันจะเป็นยังเขาจะกิน
เออ
กิน
มันก็เข้ากันได้
แม่น
เขาเลือก
ตำบักหุ่งกินอันนั้น
มันชุกเลยจิไหมคะ
อืม
แล้วแต่ผู้หมักเด้อ
จับมึงดู
ปลาปลา
โอ้ยนี่อ่ะ นี่
รับข้าวตกขักกัน
ปลาแรกตัวนี้
ตัวน่ะชุกแล้วบ่เจ้าคือว่าปีนแหละคือว่า
ซิกแล้วกัน
อ่ะนั่นแหละชุกอยู่ตัวน่ะ
นางหม้อแล้วมันตกแต่บางครั้ง
เอาลงไปเอา
ยังมาข้อยังมีอยู่ติเฮ้ย
ตัวนั้นจะไปเอาลงไปเอา
บ่แพ้มาข้อมาเนี่ย
อีปุ่นเป็ด
โอ้ยความแปลกเลย
มีแป้งเอาให้
เอ้า
อืม
เองเองสั่งให้เขาอีปุ้ย
คือหอมไว้เอ็มคือบ่ถือกิน
เออ อืมชิมดู
มันบ่มีจองมันบ่มีอันแนวตองปลาแดกหน่อยวะ
ซิมกับหุ้งกับพี่น้อง
เอาละให้
ตองตัวนี้มันใหญ่
นี่ยัง
มัน
โต๊ะเห็นนั่น
เมื่อ
ลงไม่ได้
น่ะต่อสอง
ตอนนี้กำลังลวกปลาร้า
หนาเป็นหนาเลย
ไม่ทันใจเลยจอมนี่
เด้อพี่น้อง พี่บอกกัน
เป็นยังตาม
ซิมือป้อยมันบอกมันนี่
อ้าวตีซ้าย
ฝีมือป้าอ้อยคือเก่า
แกงน้ำใหม่
ป้าอ้อยหนักกินหนัก แกง
จัดไปเอาให้อร่อย อย่าให้เสียชื่อ
เลียมือทุกวัน
อือหือ
เอาเราสองลูกจะพุ่มเดียวมึงเลย
เออนะ
ว่าเนี่ยยังเรียก
อืม
เรียกแกงหน่อไม้
โอ้แต่ขโมยมาโลบอันนั้นเบิร์ด
กินแบบลืมบ่ลงโลดบ่ให้แกงให้จักเถื่ออีก
อ่าฮะ
ยืบลง
เออหอยแกงให้กินจักเถื่อ
แบบแบบบ่ให้แกงกินจักเถื่อ
เอาไปประกาศหากินเจ้าโลดบ่
มา
อืม
พี่น้องพักกันเลย โหไรโหไรวันนี้ มีสจอยมาด้วยพี่น้อง
สำบายดีพี่น้อง
ถ้าจอยฮะก็มาฮะก็ไปเอาเท่ามาพี่น้อง
แม่น
แม่น
กับสปินเนาะสปินก็มา
ป้า ข้าวจ้า
สบายดีพี่น้องทางกับมาฮอด
เพิ่นฮะก็ไปเอาเท่ามาโอ้ยเท่าก็งามงามแท้ๆ
งาม
เต็มกระซ้ำเลย
งามคือคนไปเอาแต่แท้เนาะ
เพิ่นบ่เพิ่นบ่ได้พ่อตำรวจนะบ่เนาะ
บ่เฮ้ย
บ่มีได้บ่มีได้
บ่
มื้อนี้บ่มีด่านมื้อนี้
โอ
ดวงบ่ดีเนาะ
บ่มีได้พี่น้อง
้เนาะ
เฮาละสองด่านมื้อนะเจอผู้เดียว
เพิ่น เฮา
สองด่านเลย
เฮาอัดเฮาเฮาอัดกันไปหลายคนเจอตำรวจมื้อน่ะ
จ้าจ้า อืม
มื้อนี้เพิ่นไปสองคนเพิ่นถือกฎจราจราจร
เฮาน่ะบ่ได้ลงดอก
อืม
นางลงผู้เดียวนางจัดการเลย
อ๋อ อ๋อ
เพิ่นไปพ่อเท่าเสียงลงเลยพี่น้องเท่าหลายไป
ลูกคนเดียวเลย
อ๋
หาเกิน
เพิ่นว่า
อ มันเกิดเหมาะกระดักกระเดาะอะไรรอ
งามค่ะ
ทำไม้แล้วเป็นเงาเป็นเงาเออ
อืม มีกบใส่เด้
หอยเด้
หอยน่ะมีอยู่
นายกได้อัน
ยากป่ะ เออ
ลูกผิดแล้วเอาลงมาแหละ
นายกบกดเออ
เด้กบระได้มาแล้ว
แสบและบาน
ป้าตัวบ่จักแกงหน่อไม้บ่จักอันลาบเท่าวันนี้
ลำแล้ว
เข้ากันมาสั่นเลย
ปะทะกัน
ก็ลำเลย
ปะปะทะกันนี่จักสิแม่นหยังเกิดขึ้นโลดบัดนี้ จักสิกระเพาะคือกระแพะละบัดนี้กระเพาะก็เอาบ่อยู่เลยเด้อบัดนี้
อดใจบ่ไหวแล้วมันยั่ว
โอ้ยโอ้ย โอ้ยใจบ่ไหวสิใส่หอยนำเด้อพี่น้อง ไปใส่หอยห้ามไปถา
นี่เด้
เอามามาเบิ่งดูหาหอยโอ้ยผู้หอยก็บ่หนึ่งหนึ่งเด้อพี่น้อง ป้าเฮ้ยหอยก็ครึ่งบ่หนึ่ง <laughs> ซ้ำ
ได้เฉย
ซ้ำสิแซ่บ หอยก็ครึ่งบ่หนึ่งยังคมบ่บ่อย
ยังหิวอยู่
เออยังคมก็
ป้า
ต้มต้มซะก่อน
นี่
ป้าสิต้มบ่น่ะนะ
เนี่ย
กบเฮา
บ่เลย
บ่
เดี๋ยวกบมาใส่แล้วพี่น้อง
โอ้ ต้มมาใส่ลาบเทา
เอาตัวต้มใส่ได้ใส่กระแดะได้
อืม
ครับ ก็ต้องต้องใส่
ต้มใส่
ต้มใส่แต่ปลาแดก
กระแดะเออ
อ่ะสมบ่ใส่
สมสมก็ใส่ได้เฮ้ย
เออ บะ
เออใส่ได้
อย่ารับข้าวสมบ่โอ้ยหมอเฮา
บ่เฮาต้มซ้ำมาหนึ่งเฮาก็ไปใส่สม
แล้วก็เป็นได้หมอ
ตั้งหน้ากัน
โอ้นี่หนักนอน
มีสองเมนูวันนี้
รอแกงใหม่สู้ก่อนเนาะเนาะเออ
มีสองเมนูลาบเทากับสิลาบเทากับแกงหน่อไม้
มันเป็นอะไรอ่ะ
นี่แต่
ไข่
อาหารรักทั้งนั้นเลยมันมอดแล้วบ่เอาทอด
โอ้ย มีแต่อาหารหลัก
ถ้าต้มอยู่บ้านก็ตุ้มตุ้มตุ้ม
โอ้ย แกงหน่อไม้ย้อนยุก
ป้าเบิ่งดูมีข้าวคั่วเฮาอยู่
<laughs> ลา ลาบเทาเด้สะลาบเทาบ่ย้อนยุกอีกบ่
บ่มีสิได้ขึ้นเฮือนนั่น
ลาบเท่าบ่บ่ยอดแล้วลาบเท่า
ป้าผิดอีกแล้วนี่
บ่ย้อนใบ
ป้าแหละ
ก็เราสิลาบใส่หม้ออุ้ย
เบิ่งดูอันนะเฮาน่ะข้าวคั่วข้าวคั่วเฮา
อืมอืม
มีบ่ข้าวคั่วบ่มีก็ ขี่รถจักรขึ้นไปเอาอยู่เฮือนพู้น
เสียห้าแม่
ข้านขัว
การ เอาแล้ว
หำหำ
แม่บอกบ่ได้บ่
อืมบ่ได้เฮาว่าสิไปเอาอยู่มื้อเช้านี่ก็บอกว่าสิ
ไปเอาอยู่ไส
บอกว่าไอ้คำไอ้ตุ๊กว่ามันหลายเฮาว่าเฮาก็เลยว่าสิไปเอาบัดไปถูกไปเอามาแล้วว่ามันบ่มีก็เลยพากันเมีย
เอ๊ะ
กำลังเข้าสู่ระบบสิแกง
ก็เขาเบื่อแล้ว ใกล้สิได้เวลากินแล้ว กายเลยแหละคันแม่นกันเลย
บ่กายเลยสิบสองโมงพอดีโหลดสิบเอ็ดโมงยังบ่ทันได้หิวเพิ่นใดเจ้าของ
มันพุ่นน่ะ
นั่นน่ะ
เจ้าของบ่ทันหิว
เฮาอิหยังกับป้า
เฮานี่หิวเลยเฮา
หมูก็คือตัวหิวเลย
เฮาหิวแล้วกินข้าวแต่เช้า
โอ้
ฮ่า
แต่สาวเต็งไปกินข้าวอยู่เฮือนผูกแขนเขา
อดเอาอดเอา อดเอาสักข้าว หนึ่ง
ทอเขาเอาข้าวหุงดิบนี่เอาข้าวหุงในหม้อแต่หม้อน้อยแม่นติสิปะ
นางแล้วฮะ
อ่ะเฮ้ยสิสิต้มหยังเฮ้ยอันนั้น
ฮะ
สิเฮ็ดหยังเฮ้ยอันนั้น
เราอยากได้ไปใส่ข้าวหุงหม้อใหญ่
เออ
แล้วก็ไปเทข้าวหุงใส่
อ่าอ่า
ก็แม่น
เนี่ยคือบอกกระซ้ำซะ ก้อยเด็บเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
อืม นี่ครับเป็นยัง
เฮ็ดหยังบ่
ถ้าโคเห็ดแห้งเอาไว้สักทีละลาย
สิเอาน้ำปลาแดกขึ้นมา
หืม
มัน
ขุน
ถ้าคนเห็ดแห้งเลยสักทีละสักทีลายต้องเขาคอยซะคอยเอา
มันขุนโพดบ่ อืม
ใจเย็น อ้ามันบดได้
เอาละ เอาลงหม้อทอดอันนั้นกัน
อ้ามันเหนื่อย
อืม
ต้มปลาแดกนั่นก็ได้
เย็นเห็ด
เป็นนัวเนาะ
สักตรง
อืม จังนัวลงซีงเฮิงกับมันก็นัว อืม อืม ตัวขักลงเนี่ยเลยตะกร้างลอยช่อยเลยบัดนี้ ไปแดกกัน เอาแรกบ่ต้องขูดมันลงดอก เลยตะกร้างที่อ้อยช่อยเลยบัดนี้หมอเขาก็ยังผดอยู่บ่
โหดเลย แต่ที่แล้วได้บะอันนี้ได้ อืม
จะได้จะจองอันนั้นเนาะจองสันบ่เนาะ
เออจองสัน ปลาตัวห่อนเลย
มาเด้อพี่น้อง
ห่อนขนาดเลย
แซ่บๆนำกันนะมัน อืม ก็เบื่อลงแล้ว บ่ต้องย่านไผแม่หมอ
กระเบือบ่
เจ้าว่าสิขุนโพดวะ
บ่คุ้นโพดดอก
บ่ขุนเนาะ
อืมแล้วมึงหน่อไม้จนว่า ขอนหมอเลย
อืม โอเคค่ะ
ไอ้นั่นเราถึงเมื่ออีกบ่
ใส่แฟตก่อนพี่น้อง เห็นหุงเลย โหดหลาย
เขาเห็นชื่อเพิ่นถ่ายลงเขาว่าชื่อเพิ่นมาแกงหน่อไม้
พอทะบุว่าแต่เช้าโหจูเก่ามาแกงหน่อไม้เด้อใส่ผ้าหน่อไม้ใส่ผ้าปิดปากนะห่วย
ผ่านมาบ่ใส่พวกคน
ผ่านมาบ่ใส่จะคนน่ะยา
ขนาดนั้น
โอ้ยเอ็งเอ็งอีก
โอ้ย
ทำน้ำลายสิย้ายใส่
อยู่ป่าบ่มีโควิดดอกอยู่ป่านะ
อืม
จะโคจะเคี้ยวโหไม่ถามเฮาก็จักหมอนั่นจักหมอนี่ชิมอยู่ตลอด
ของอยากเลย
ชิมบ่ชิมเขา <laughs> ชิมเขาหุง
ออกเนาะ
อืม บอกกับพ่อไปเถอะ ง่ายขึ้นบ่ มันมันเฉด็จหน้าหรือบ่
เอาเด้อนะ
อ้าว
น้อยนะ
ล้างคือก่อน อะไร
อุ
อืม
คือมีน้ำคือมีเขาเองก็ว่าอยู่
้ ย นอนได้กลุ่มๆเลยพี่น้อง
ตัวนี้ก็สุกแล้วบ่จัก
เขามันเหลือ
มันบ่
ดีนะบทเทเนาะ
เอาน้ำล้างอ่ะนะฮะว่ะ
เออว่าอยู่ได้คิดอยู่ได้
มันเฮาก็เอาขึ้นน้ำล้างอ่ะนั่นน่ะ
คิดว่าสิเท่ถิ่มอยู่ได้นี่นะ
จังหน่อยอีกจังหน่อยเป็นยัง
เดี๋ยวเขาถวยมา
สุกแล้ว
ฮะ
ล้างก่อน
สุกแล้ว
สุก
ก็คิด
ล้างก่อน
เอาเฮ้ย
แต่เฮิง
ดอกตักตักถ้วนเอาเถอะเอาก็มีเขาก่อนกระทอปลาลงตะลัง
สุกเอา ก็พอดีเฮาก็เอาอัน
ตักอีกแม่บอกให้มันท่วงก่อนตักตะลังหอตะลาง
เอาหมอมาต้มมัน น้ำ ลาบเท่าเลยบัด
อืมนะ
ข้าวเฮาก็หยุดสต๊อกไว้ซะก่อน
เออตัวสตองบ่
นึ่งเมียนก็ยังมันอันน่ะเอเล่บอกค่ะ
เฮ้ยอัน
เออเพราะนั้นชูขักมาในบ่ล่ะ บ่เป็นหยังบ่
กำลังจิ้มหอยสุกแล้วตัวนี้นะ
มันก็สุกหั้นแหล้วไปว่ามันบ่สุก
หากพลังไง
มันพอดีแล้วอันนี้นะ
พลังไงมันอันนั้น
มันพอดีเฮาจี้มาออก
พอดีอัน
จี้มาออกจากเครื่องกดนี่พอดีได้นี่
หอยเขาเจ้ามาเมียนหึงแล้วมันบ่อยากออก
อืม
ยังไม่ซอย
ปลาโทรศัพท์คือติดตึงตึงอยู่ตา
ตาสาย
ถ้าอีกซ้ายหนึ่งมันละดอนตึงตึง
โอ้ยหอมเด็ดจ้า
ตักข้าวแล้วพี่น้อง
ฮะ
เล่นเป็นสลาตักอยู่
อันนี้อันนี้เอาตัวนี้
ทางนี้กำลังป่นกบ
เอาก่อน
ใส่รับเท่า
เอาจะเอาตัว
ไปรับพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็พอกันตอนกินพี่น้อง
อืม
คลิปหน้า
คนกบเด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้
เอาเอาลูก
กดติดตามให้เด้อพี่น้อง
นี่คือ
ปลา
อย่าลืมกดหมากกระหลงหรือหมากกระดิ่งอะไรพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายไปอ้อย
บ๊ายบาย
พอกันคลิปหน้า
พอกันคลิปหน้า
อืม